ผมมาผิดเกมใช่ไหมครับ ผมไม่น่าจะอยู่เกมนี้นะ <laughs> ผมคือคนที่เพื่อนโหวตทิ้งออกมาจากยานนะครับ ก็เลยมาทำหน้าที่แทนตรงนี้ วันนี้เราอยู่กันใน Gmod นะฮะ กับอัปเดตอสุรกายคุณเทรเวอร์นะครับ อ่ะ เอามือกลายเป็นคน ที่เห็นอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ เป็นอัปเดตอสุรกายคุณเทรเวอร์ใน Gmod กับ DrGBase นะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับสำหรับผู้ทำ mod อสุรกายคุณเทรเวอร์ใน Gmod นะฮะ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ตัวเล็กๆตัวหนึ่งนะฮะ ห้าตัวนะครับ เรามาทำความรู้จักกันก่อนนะครับ ตัวแรกนะฮะ ตัวนี้นี่คือ Milk Walker นะครับ เหมือนเป็นกล่องนมเดินได้นะฮะ อันนี้เคยเห็นใน Roblox กันไปแล้วนะครับ มีสองร่างด้วยกัน อันนี้คือร่างที่แบบปกติ ส่วนร่างนี้คือร่างที่หน้ากากหลุดไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นหน้ากากนะฮะ ข้างในมีไหม ข้างใน อาจจะต้องดูตอนตีนะครับ เพราะว่าเอานี่ไงมีมีมี ส่วนตัวนี้นะครับ ชื่อว่า The Nervous House Guest นะครับ เพื่อนบ้านแบบหลอนๆอะไรประมาณนั้นนะฮะ ไม่มีจมูก ไม่มีปาก มีแต่ตา หน้าหลอนๆนะครับ คล้ายๆกับตัวไก่เหมือนกันนะ ดูคล้ายๆเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่นะฮะ ร่างใหญ่ ตัวใหญ่กว่า มีมือมีเท้าปกตินะครับ โอเค ส่วนตัวนี้ชื่อว่า The Hugger นะฮะ มีสองร่างด้วยกัน ร่างแรกก็จะมีตัวห้อยอยู่ ตัวที่ห้อยอยู่นะครับ คล้ายๆกับ Country Road เลยนะฮะ แต่คิดว่าน่าจะไม่ใช่นะครับ เพราะว่าตัวเล็กกว่า ส่วนตัวปกติเป็นแมงมุมนะครับ มีหกตาด้วยกัน ตาเป็นสีม่วงๆ มีเขี้ยวนะฮะ อีกร่างหนึ่งก็จะไม่มีตัวที่ห้อยอยู่ ส่วนตัวนี้นะฮะ ชื่อว่าโยโย่นะครับ มีสองร่างด้วยกัน ลักษณะเหมือนตุ๊กตาแมวหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนแมวไหม ก็เหมือนอยู่นะ แต่ไม่มีมือนะครับ ไม่มีแขน มีขาเหมือนพันผ้าเอาไว้อยู่นะฮะ เป็นร่างเป็นผ้าคลุมเอาไว้ อีกร่างหนึ่งก็จะเป็นร่างที่แบบโกรธแล้วนะครับ มีแบบลักษณะเหมือนเปื้อนเลือดหน่อยๆนะฮะ โอเค นี่คือโยโย่นะครับ แล้วก็ตัวเล็กนี่ชื่อว่า Nurpo นะครับ เจ้า Nurpo นะครับ จริงๆรู้สึกว่าจะค่อนข้างดังอยู่แล้วนะ เพราะว่าเหมือนจะเป็นตัวละครของคนอื่นนะครับ แต่ว่าคุณเทรเวอร์เนี่ยเอามาวาดใหม่ให้ดูแบบน่ารักขึ้นนะครับ คือไม่ได้เป็น original ของคุณเทรเวอร์นะฮะ แต่ว่าเอามาเอามา remodel ใหม่หรือว่าเอามาวาดใหม่อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ดูน่ารักดีนะฮะ ลักษณะคล้ายๆกับเอ่ออธิบายไม่ถูกเหมือนลิง ลิง คน ตุ๊กตา โอเค นี่คือทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนะครับ ที่อัปเดตมาใหม่ อ่ะ เรามาลองดูทีละตัวแล้วกันนะครับ ตัวแรกที่เราจะมาดูกันนะครับ ก็คือเจ้า Nurpo นะครับ ผมอ่านมาจากหน้า Steam แล้วนะครับว่าเขาทำอะไรได้บ้างนะครับ อันดับแรกนี่คือเขามี เอช พี อยู่ สองพันห้าร้อย นะฮะ ตอนนี้ผม spawn เหรียญเอาไว้บนพื้นนะครับ อยู่ไหนเนี่ย อ่า อ่านี่ เหรียญนะครับ ผม spawn ไว้เต็มเลย เจ้าตัว Nurpo เนี่ยคือเป็นตัวกินเหรียญนะฮะ ยิ่งเขากินเหรียญเข้าไปเขาจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นนะครับ เมื่อกี้มี เอช พี อยู่ สองพันห้าร้อย นะฮะ เดี๋ยวผมจะปล่อยให้เขาเดินนะครับ เขาจะกินเหรียญไปเรื่อยๆ ก็จะแข็งแกร่งขึ้นนะฮะ แต่ว่าตัวไม่น่าจะโตขึ้นมั้ง คือปกติแล้วเขาจะไม่ทำร้ายใครนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้กินเหรียญภายใน สิบห้า วินาทีเนี่ย เขาจะโจมตีเรานะครับ เดินมาแล้วครับ กินไหมเหรียญ โอ้โห กินเหรียญ ทำไมต้องมี ทำไมต้องมีเลือดด้วยเหรียญ เหรียญมันไม่น่าจะมีเลือด นี่คือการกินเหรียญนะฮะ เดินกินไปเรื่อยๆ ตัวไม่ได้ใหญ่ขึ้นนะครับ ดู เอช พี หน่อย มองไม่ทันน่ะ เฮ้ย สองหมื่นกว่าแล้วครับ ยังไม่หมดนะฮะ กินไปเรื่อยๆครับ มีอีกอันหนึ่ง โอ้โห ตาดีเหลือเกิน นี่อยู่ในตัวเมืองนี่สบายเลยนะเนี่ย เจอเหรียญหล่นตามพื้นเก็บมาเก็บมา สี่หมื่นกว่านะครับ แข็งแกร่งขึ้น โอเค ลองมาดูท่าโจมตีเขาบ้าง สปอนคนแถวแถวนี้แล้วกัน มานี่ มานี่เลย เดินมาใกล้ๆ มาแล้วครับ มาแล้วครับ Nurpo มาแล้ว เขาวิ่งหนี <laughs> คนวิ่งหนี ไม่มีเหรียญให้กิน เออ ยิงก็ไม่โดน โอ้โห ทีเดียว โอ้โห ไปไหนแล้วอะ เอานี่ไง แอบอยู่ในร่าง โอ้โห มีซ่อน มีซ่อน <laughs> เออ ตี โอเค นี่คือ Nurpo นะครับ ปีนตึกไม่ได้นะฮะ เขาไม่ได้เขียนไว้ ตัวแรกผ่านไป เอาละฮะ ตัวต่อมาครับ คือ Milkwalker นะครับ ชื่อเต็มก็คือ The Milkwalker Ambassador นะฮะ ตัวนี้มี เอช พี อยู่ เจ็ดพันห้าร้อย ถ้าเกิด เอช พี เหลือ สามพันห้าร้อย เนี่ย หน้ากากเขาจะหลุดนะครับ ก็กลายเป็นอีกร่างหนึ่ง ซึ่งเขาบอกว่าปกติแล้วความเร็วเนี่ยเท่ากับ Siren Head นะครับ เดินเร็วเท่ากับ Siren Head แต่ถ้าเกิดหน้ากากหลุดแล้วเขาจะสามารถวิ่งแบบ sprint ได้นะครับ อ่ะ ลองสู้กับคนดูก่อน ไม่ไปตีคนนะ มานี่ มานี่ เอ๊ะ ไม่ตีแฮะ อ้าว คือร่างแบบมีหน้ากากจะไม่ตีคนเหรอ เขาไม่ได้เขียนไว้นะ มาใกล้ๆหน่อย ไม่ตีครับ อ๋อตีละ นี่ไงท่าตี <laughs> อือย่อเข่าแล้วก็ตีนะฮะ เนื่องจากว่าขายาวเกิน <laughs> ท่าตีน่ารักมาก เออ แบบต้องย่อเข่านะครับ ขอลองอันนี้หน่อยนะฮะ ดูว่าหน้ากากหลุดเป็นยังไง เออ โอ้ มีการกุมหน้าไว้ด้วยครับ หน้ากากหลุดแล้ว สปรินต์ยังไง วิ่งตามมาหน่อย เนี่ยฮะ วิ่งเร็วขึ้นนิดหน่อยนะครับ ตีเหมือนเดิม ยอเข่าตี นี่ทุบทุบ อันนี้ทุบ โอ้โห ทุบ โดนหลายตัวเลย damage เป็นวงกว้างครับ โอเค นี่คือ Milk Ambassador นะครับ เอ้ย Milk Walker นะครับ The Milk Walker Ambassador นะฮะ ตัวต่อไปคือ The Nervous House Guest นะครับ เพื่อนร่วมบ้านที่แบบหลอนๆนะฮะ ตัวนี้นะครับมี เอช พี อยู่ เจ็ดพัน เขาบอกว่าปีนตึกได้แล้วก็ล่องหนได้นะฮะ อาจจะต้องเปลี่ยน map หรือเปล่า ตรงนี้ปีนได้ไหม มานี่เร็ว มาปีนให้ดูหน่อย มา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  ปีนขึ้นมา ปีน เอ้า อ๋อ หายตัว ตรงนี้ไม่ปีนแต่เขาหายตัวครับ <laughs> หายตัวมา jump scare เหรอ เออ หายมาข้างหลังด้วยนะ ว้ามาข้างหลังครับ โอ้โห ขยันหายตัวมากกว่า โอ้ นี่ไง <laughs> ปีนตึกขึ้นมาสิ โอ้โห พี่แกเล่นวาร์ปอย่างเดียวเลย ปีนขึ้นมาดิเฮ้ย มาลงมาข้างล่างก่อนอย่างนั้น ปีนมา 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 อืม หายตัวอีกแล้ว ขยันหายตัว เอ้ย นี่ไงปีนตึก โอเค ปีนตึกได้ฮะ ไต่ตึกเป็นสไปเดอร์แมนเลย อ่ะ เรียบร้อยได้เห็นการปีนตึกแล้ว ถ้าโจมตีนะครับ ลงมาข้างล่างก่อน ออกมาแล้ว โอเค โดดลงมาจากข้างบน <laughs> เดินมาอย่างช้าๆ วิ่งมาตี โอ้โห ตีเป็นกลุ่ม ตีเป็นหมู่คณะ เรียบร้อย ถ้าโจมตีก็มีท่าเดียวนะฮะ นี่คือเพื่อนร่วมบ้านนะครับ เพื่อนผู้อยู่อาศัยร่วมกันกับเรา ที่ค่อนข้างเครียด The Nervous House Guest นะครับ เอาละครับ ตัวต่อมานะฮะ คือ The Hugger เจ้าแมงมุมนะครับ ตัวนี้มี เอช พี อยู่ แปดพันห้าร้อย แต่อ่านแล้วก็ยังงงๆหน่อยๆนะว่าเขาทำอะไรได้บ้างนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างแบบดูเหมือนต้องมีร่างหนึ่งร่างสองอะไรก่อนอย่างนี้ แต่เหมือนกับว่าไอ้ที่แมงมุมที่เราเห็นเนี่ย เขาสามารถจับจับคนอื่นตัวอื่นมาเป็นตัวที่เป็นห้อยแมงมุมได้นะฮะ ตัวที่เราเห็นที่เขาห้อยอยู่นะครับ มาลองดูหน่อยแล้วกัน ลองให้สู้ดู อ๋อ นี่ไง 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 โอ้จริงด้วย เปลี่ยนจากตัวเมื่อกี้นะครับ ที่เป็นคนกลายมาเป็นตัวที่เจ้าแมงมุมห้อย นี่ไง เพิ่มคนใหม่คนหนึ่ง อ้าว ไปไหนแล้ว มานี้ก่อน ขยันแอบกันจริงพวกนี้ มานี่ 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 มีอีกคนหนึ่ง ก็ดึงมาอีกนะฮะ เอามารวมร่างกันเหรอ แต่เหมือนจะใช้ตัวที่ห้อยอยู่เนี่ยเป็นตัวโจมตีด้วยนะครับ แล้วก็มาแอบในที่มืด ต้องมาแอบอยู่ในที่มืดตลอด อืม เป็น เอช พี รวมเลย ไม่ได้แยกนะครับ เขาเขียนบอกว่ามี buff skill นะฮะ สามารถ buff เอช พี ขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่น ได้ไปไหนแล้ว อยู่นู่น ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องทำยังไงถึงจะ buff skill ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ เอช พี แปดพันห้าร้อย อยู่ อาจจะต้องโจมตีไปเรื่อยๆหรือเปล่า กระโดดได้ฮะ เลือดก็ยัง แปดพันห้าร้อย เหมือนเดิมนะ เอช พี ยังเท่าเดิมครับ แปดพันห้าร้อย อยู่ ตบหน้านะครับ ใช้วิธีการตบตัวเองไม่มีมือ ยืมมือหน่อย ตบ แล้วก็หยิบขึ้นมา โอเค นี่คือ The Hugger นะครับ เจ้าแมงมุม ตัวสุดท้ายนะครับ The Yo-Yo ฮะ อันนี้คือร่างธรรมดานะครับ เอช พี สามพันห้าร้อย ผมไม่แน่ใจว่าร่างนี้จะกลายเป็นร่างที่แบบโจมตีคนได้หรือเปล่านะครับ ต้องทำยังไงก่อนหรือเปล่า อ่ะ ไปสู้หน่อย นี่ไง โจมตีครับ โอ้ warp ได้ teleport ได้ครับ ถือมีดมา ใช้มีดเป็นอาวุธ แล้วก็ไม่ต้องกลายร่างด้วยนะ warp ไปครับ teleport ไปหาไม่เจอ อยู่ไหน โผล่มาด้านหลัง อันนี้ยังร่างเดิมอยู่นะ แล้วมันต่างจากอีกร่างหนึ่งยังไง อ่ะฮะ warp ได้เหมือนกัน teleport ได้ teleport ได้เหมือนกันครับ ก็เหมือนกันนะ เอช พี สามพันห้าร้อย เหมือนกัน โอเคครับ นี่คือ ห้า ตัวทั้งหมดที่อัปเดตมาใหม่นะฮะ เดี๋ยวค่อยมาลองแล้วกันว่าตัวไหนสู้กับตัวไหนแล้ว ใครจะเก่งกว่ากันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ